สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นตื่นเต้นไหมคะที่จะได้ดู อี พี หนึ่งพร้อมกันแบบในจอใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นได้ครับตื่น
ตื่นเต้นมาก เพราะเราก็เห็นเหมือนทุกคนค่ะ เราก็เห็นแค่ teaser เห็นแค่ตัวอย่างที่ปล่อยออกมา
ใช่ยังไม่ได้ดูเลย
เราก็อยากเห็นตอนหนึ่งเหมือนกัน
พี่สันคะหนึ่งตอนหนึ่ง อี พี พันเหตุการณ์จริงใช่ไหมครับพี่
เออก็ก็ก็เออใช้ใช้คำพูดอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะเพราะเรื่องคนมันเยอะแต่ว่าเราเราก็พยายามลำดับความให้มันมีความน่าสนใจว่าจะพาคนดูไปทางไหนทางไหนทางไหนอยู่อะครับครับ
แสดงว่า อี พี หนึ่งนี้คือเห็นเกือบหมดทุกคนแล้วก็มีครบทุกเรื่องราวครบแบบให้หวือหวาตลอด
ก็มามาเออเป็นช่วงเริ่มต้นมาทำความเข้าใจกันว่าครอบครัวนี้คือใครเป็นอย่างไรแล้วกำลังจะทำอะไรกันมีปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ที่เริ่มต้น
แล้วก็ซีนอย่างซีนเปิดตัวก็โหสิบสองคนยากนะครับพี่ที่อยู่ในซีนเดียวกัน
ยากตอนเดินลงบันไดอ่ะ บันไดวนเหลือเกิน
ก็ก็ก็เป็นเอ่อเป็นช่วงเปิดเรื่องที่ตั้งใจจะเล่า character ในแต่ละบ้านแต่ละคนให้มันชัดเจนในในในช่วงเวลาที่สั้นที่สุดเพื่อให้คนดูได้เข้าใจมากที่สุดว่าว่าว่ากำลังจะได้เจออะไรความสัมพันธ์ของแต่ละคนเป็นยังไงก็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 คิดตอนตอนถ่ายเนี่ยไม่ได้ยากแต่ผมว่ายากตอนตอนทำบทตอนคิดมากกว่าเพราะว่าคือพอตอนถ่ายเอาเข้าจริงๆพอเราบอกว่าคนนี้อยู่เหมือนเหมือนเหมือนหมากรุกอะครับใครอยู่ตรงไหนแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรู้เองว่าใครเป็นขุนใครเป็นโคนใครเป็นเบี้ยใครเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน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 ไม่ได้ยากตอนถ่ายเท่าไหร่ครับ
อีกอันอีกอย่างที่คนรู้สึกแบบคือมันเป็นการรวมตัวของนักแสดงตัวท็อปทั้งรุ่นใหญ่รุ่นอ่าใหม่เยอะมากโปรเจกต์นี้มันแบบเตรียมงานนานขนาดไหน
เออเตรียมนานขนาดไหนคือโปรเจกต์เนี้ยอาจจะเกิดก่อนผมนะหมายความว่า
ว่ายังไงคะ
หมายความว่าเขาก็เริ่มก่อตั้งโปรเจกต์ในขณะที่ผมกำลังทำเรื่องอื่นอยู่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมมาทีหลัง
พูดจะตกใจเลย
ย้อนดึกดำบรรพ์เลยนะ
อ่านะเออนั่นแหละครับเออคือผมผมคิดว่าในแต่ละแต่ละช่องแต่ละค่ายเนี่ยนานๆก็จะมีโปรเจกต์แบบนี้กันกันกันอยู่ทีหนึ่งเพราะว่ามันคือการรวมหลายหลายหลาย generation อ่ะมันมันต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะว่าจะเล่าอย่างไรเล่าแค่ไหนแบบไหนให้มันแตกต่างจาก ละครหลายเจนของเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการทำการบ้านมันก็ก็ก็ยากอยู่พอสมควร แล้วก็พอทำการบ้านตรงนั้นเสร็จปุ๊บจะวางใครอยู่ตรงไหนใครตำแหน่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันคิดกันหลายรอบคิดกันหลายคนรอบวงอะครับก็ก็ก็ ก็เนิ่นนานอยู่พอสมควรกว่าจะออกมาเป็นแพ็คนี้ครับครับ
พี่นกคะทำงานแบบระหว่างสองสองรุ่นอย่างเงี้ยมันมันมันทำให้การ การทำงานของเรามันแบบแปลก ค่อนข้างที่จะแบบไม่แปลกสิมันเหมือนใหม่สำหรับพี่นกไหมคะแบบ
หมายถึงการแสดงการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ครับ
จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้มีอะไรที่ที่แบบ ทำให้เรารู้สึกกังวลหรืออะไรเลยค่ะ ด้วยความที่หนึ่งคือ พูดตรงๆคือบทมันแข็งแรงแล้วจริงๆ พอบทแข็งแรงปุ๊บเราอ่านปุ๊บเราเห็นแล้วว่าแต่ละคนมี character ยังไง ตัวเรามีบทบาทยังไง แล้วก็เรื่องราวมัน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 ดำเนินไปถึงตรงไหนยังไงจุดไหนที่มันแบบสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอพอทำงานจริงๆถ่ายทำจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย อาจจะแบบว่าผู้กำกับอะน่าจะทำงานยากกว่าเพราะอย่างที่บอกเวลาเข้าทีเนี่ยบ้านนี้ก็สิบกว่าคนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะแบบรับครบทุกคนหรือกว่าทุกคนจะได้พูดถึงเรื่องราวตัวเอง หรือจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย มันมันไม่ง่ายเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบแค่คนสองคนคือจะบอกว่าโอ้ดีใจจังเลยได้เจอน้องแหม่มเปล่าเลยค่ะ น้องแหม่มแล้วยังต้องเจอที่บ้านน้องแหม่มอีกอะไรตรงนี้ มันก็ไม่ง่ายค่ะแต่ว่ามันมันพอบทมันแข็งแรงอ่ะมันก็มีความสนุกสนานตรงนี้ แล้วก็ ทุกคนมืออาชีพค่ะ ไม่ไม่มีการแยกเลยว่านี่รุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นเด็กรุ่นใหญ่หรืออะไรอ่ะทุกคนทำงานพร้อมกันได้แบบว่าเฮ้ย เหมือนเป็นทีมเดียวกันค่ะ
ให้พี่แบมรีวิวลูกๆทั้งสี่คนของของเราให้ผู้ชมหน่อยเออแต่ละคน
รีวิว
รีวิวในแง่ไหนดีล่ะคะ
รีวิว อ่าความ
การการทำงานไหมการทำงานการแสดง
หลักรถหลักรถ
อ่าอย่างเริ่มต้นที่ลูกชายคนโตหัวแก้วหัวแหวนก่อนเลยพี่ตรี
ใช่ไหมคะ หัวแก้วหัวแหวนไม่ต้องพูดถึงเขาแพรวๆอยู่แล้ว เจอกันมาตั้งแต่พาตุคาตนะคะ ตรี แล้วก็เหน่งอีกคนหนึ่งแต่ตรีนี่เขาก็แบบ เขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลา จนตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็นนักแสดง นักแสดง
รุ่นใหญ่แล้วล่ะเนี่ย
คุณภาพรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่
นะคะ
นี่เพราะเพราะคนนี้เนี่ยครับเพราะคนนี้เพราะคนนี้เพราะหลาย
อืม
ๆ ท่านข้างหน้าผมเนี่ยครับทำให้มีวันนี้ครับ
ตรีตรีนี่ตรีนี่ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ส่วนต้นข้าว ต้นข้าวเองก็ตั้งใจมาก แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดี แล้วก็พยายามฝึกปรือแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอด รวมไปถึงปาวแล้วก็แล้วก็ซันเนี่ยก็ตั้งใจมากคือไม่ได้อวยบ้านตัวเองนะคะ แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าขอพูดถึงรุ่นใหม่ ทั้งหมดด้วยเลยดีกว่า เนื่องจากว่า บทของแต่ละคนไม่ได้ง่าย คือไม่ใช่แค่เป็นแบบเด็กๆทั่วไปตื่นมาไปโรงเรียนไปทำงานตึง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 มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คือเรื่องเนี้ย เขาเฉลี่ยบทได้ดีมาก ไม่ว่าจะรุ่นใหญ่หรือรุ่นใหม่คนไหนกรีนหมอดูทุกคน ทุกคนมีเรื่องราวทุกคน คุณพลาดเขาไม่ได้เลยอ่ะ แล้วทุกคนก็ตั้งใจยังบอกกับน้องๆว่า เฮ้ยในในรุ่นเราอ่ะตอนเราเล่นเราก็ค่อยๆไต่ระดับมาเนาะว่าแบบมาเป็นนางเอกหวานๆก่อนไม่ไม่ได้ยากอะไรมากค่อยๆแต่ของเขามาปุ๊บเขาก็เจอบทแบบท้าทายเลยซึ่งดีที่เขาได้ได้ได้ปล่อยของได้ ลอง แล้วก็ได้ได้มาเจอกับผู้กำกับเจอกับนักแสดงรุ่น รุ่นเดียวกันด้วยแล้วก็รุ่นใหญ่ด้วยก็น่าจับตา
จริงๆต้องถามคนเขียนบทมากกว่าคนเขียนบทผู้กำกับแหละ
ค่ะ
ว่าทำงานยังไงเนี่ย
ใช
จริงๆเขาเขาเขาเขียนได้ยังไงแบบว่าสิบเรานับไปกี่คนนะ
่ สิบแปดเอสิบเจ็ดคนพี่นก
สิบเจ็ดคนนะคะตัวเอกอ่ะ
อ๋อโอเคมาพี่
เนี่ยแบบสอง
ใช่
พี่เกด
คนเนี้ยทำงานยังไงเนี่ยพูดให้ฟังหน่อยสิอยากรู้เหมือนกัน
ขอดูทิปใน อันนี้หน่อยว่าเออทำไมคุณเป็นอัจฉริยะอะไรกันขนาดนี้
ก็ก็
อืม
คือตั้งต้นจากตัวละครเลยค่ะ เพราะว่าอยากอยากให้ละครเรื่องนี้มันแทนคนในสังคมสมัยนี้ที่หลากหลายทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก เราก็ตั้งจากโมเดลก่อนว่า ถ้าเป็นพ่อแม่แบบไหนครอบครัวแบบไหนจะมีลูกแบบไหนแล้วก็ค่อยๆคิดเส้นเรื่อง แต่อย่างเมื่อกี้คำถามว่าฉากแรกที่มีสิบสองคนยากจริงๆ เพราะว่าทุกคนมีโอกาสได้พูดคนละหนึ่งลายแต่ต้องแสดง character ทุกอย่าง อันนี้ค่อนข้างยากเหมือนกัน
พี่แป้งค่ะคุณผู้ชมฝากถามว่านิวกับภูมาก็เป็นพี่น้องกันจริงๆไหมคะว่าหน้าเหมือนกันมากบอกคุณผู้ชมไปหน่อย
คือตอนที่ fitting วันแรกนะคะพูดเลยว่าต้องจ้องเพราะว่าแยกไม่ออก แล้วก็เราก็บอกว่าโอเคเขาเหมาะที่จะเป็นพี่น้องกันแล้วก็คือการแสดงก็ไม่ต้องพูดถึงอย่างที่พี่แหม่มพูดไปแล้วว่าแบบ ต่อให้เป็นรุ่นใหม่ก็คือเราเห็นแล้วเรายังอึ้งเลย
แล้วพี่ดูล่ะคะลูกชายคนนี้เป็นไงบ้างทำงานกับน้องทีมเป็นไงบ้างครับ
อ่าอาจจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งว่าพ่อกับลูกอาจจะคิดไม่เหมือนกันในการดำเนินงานหรือ ดำเนินกิจการของครอบครัว
ค่ะ
เพราะว่า วิธีคิดในการประสบความสำเร็จของผมกับน้องทีมในเรื่องนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะแต่แต่ต่างคนต่างแข็งแรงในวิธีการของตัวเอง อันนี้ก็ต้องเป็นเพราะคนเขียนบท เชื่อว่าในชีวิตจริงก็จะมีแบบนี้แหละ ที่เจนหนึ่งคิดไม่เหมือนอีกเจนหนึ่งแต่ก็ไปต่อในแบบของตัวเอง จะต่อแบบไหนเท่านั้นเองครับ
ทีมกับกล้องเป็นไงบ้างได้มาอยู่โปรเจกต์นี้รู้สึกไงบ้าง ได้พบ
ขอสลับที่นิดนึงนะคะ
อ่า
ขอคำถามอีกรอบได้ไหมคะ
เป็นไงบ้างได้มาอยู่ความรู้สึกที่ได้มาอยู่โปรเจกต์
หมุนจนแบบไปอยู่นู่นเลย
จริงๆเราเคยเจอกันที่พนมนาคาอยู่แล้วค่ะ ตอนนั้นก็คือเหมือนเราเล่นเป็นเพื่อนกันเนาะ แต่ณวันนี้เราก็เหมือน เล่นเป็นเพื่อนเหมือนกันด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้
ผมเล่นด้วยครับ
ด้วย
พนมนาคา
ใช่พนมนาคาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ไม่เกรงแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ได้มาเจอกัน ได้เจอกับได้เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมาเจอพวกพี่ๆเป็นไง
ใช่ อันนี้คือเป็นโอกาสที่ดีมากๆ กรีนเชื่อว่าน้องๆทุกคนรวมถึงกรีนด้วยอะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากที่ได้มาร่วมกับรุ่นใหญ่ ซึ่งมันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้ง่าย ๆ มันยากมากๆที่จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบที่เป็น very ของช่องวันแล้ว แล้วกรีนได้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์เนี้ยก็ก็ขอบคุณทางช่องมากๆ
แต่กับ teaser เราเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเลยไหมที่ทำให้
ไม่หนูเป็นผู้หญิงสวยๆเรียบร้อยอยู่ในบ้านหลังนี้
เธอต้องมีความ
เธออย่าคิดอย่างนั้น
แสดงว่า
อย่าไว้ใจ exact
ให้ไปดูใน อี พี หนึ่งค่ะ จริงๆยังไม่ได้เล่าอะไรเล่าอะไรลึกซึ้งขนาดนั้น แต่ว่าเริ่มต้นก็คือให้ดูแล้วกันว่ากินอยู่ติดใคร กินอยู่ติดพี่นก แค่นั้น
กับพี่แป้งล่ะครับต้องมา
เดี๋ยวก่อน
เปิดตัวยังแต่งตัวใช้ขนาดนี้เลย
ให้ภาพเล่าเรื่อง
ภาพนี้แหละค่ะเล่าเรื่องอยู่
ส่วนแป้งกลับมา
ค่ะ
เขาเรียกว่ามาพลิก character อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับสำหรับการเล่นเรื่องนี้
พลิกเหรอคะ ปกติเล่นเป็นคนดีเนาะเล่นอ่าก็จริงๆเรารู้สึกว่าคือเราไม่ได้เล่นโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้มานานเนาะแล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่ที่เราแบบดูเขามาตั้งแต่ตอนที่เรายังแบบยังเด็กๆอย่างเงี้ยแล้วคือเราโตขึ้นมาได้วัยที่แบบได้มาเล่นเป็นพี่น้องได้มาเข้าด้วยกันแล้วก็แบบรุ่นรุ่นเด็กด้วยรุ่นแบบอย่างกรีนเนี่ยก็คือไม่เคยร่วมงานกันเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันแบบมันเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งที่แบบเรารู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็อยากจะรอดูพร้อมๆกัน
แต่กล้องก็สบายอยู่แล้วใช่ไหมครับกับเรื่องนี้เพราะว่าเจอคนที่คุ้นเคยแล้วก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ
จริงๆก็ ไม่ได้สบายขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าการทำงานหนักๆก็น่าจะไปอยู่ที่ผู้กำกับมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมผมตื่นเต้นมากกว่าตื่นเต้นที่ได้มาเจอกับพี่ๆแค่ดูรุ่นใหญ่ก็คุ้มแล้วครับใช่ประมาณนั้น
โก้บ้างอ่ะเป็นไงกับการมา เล่นเต็มตัวของช่องวันครั้งแรกเป็นไง
รู้แล้วใช่ไหมว่าตัวเองได้บทอะไร
เป็นไง
รู้แล้วครับผม
เอาเด็กๆลงมาดีกว่า
โอเค ครับผมก็
เฮ้ยเราเด็กอะเขาเหรอปีเราเด็ก
ย้ายนะย้ายนิด
พี่ตีพี่ตียืนพี่ตียืนก่อนพี่ตีอย่าเพิ่งไปพี่ตีอยู่กับผมก่อน
รุ่นพี่โรงเรียนผมนะ กรุงเทพคริสเตียนนะ
ครับผมไอ้ครับคำถามอีกทีครับผม
เป็นยังไงบ้างได้เลยละครช่องวันเต็มตัว
ก็เป็นเกียรติครับดีใจมากๆ แล้วก็ได้เจอกับหลาย ๆ คนที่อยู่ตรงนี้บางคนก็เคยเจอมาแล้ว บางคนก็เพิ่งรู้จัก แต่ว่าทุกๆคนน่ารักมาก แล้วก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าโปรเจกต์เนี้ย พลาดไม่ได้จริงๆ คือแม้จะได้แบบเป็นส่วนร่วมจะเล็กจะน้อยจะมากแค่ไหนก็ขอมีส่วนร่วมด้วยในโปรเจกต์นี้ครับ
ถามน้องๆรุ่นใหม่แบบได้ประสบการณ์การทำงานหรือคำแนะนำจากพี่ๆยังไงกันบ้างเรื่องนี้คุ้มค่าไหม
มีใครถ่ายทอดวิชาให้เราไหม
ก็
ใครก่อนดี
ดูจาก line up รุ่นใหญ่เยอะขนาดนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าถ่ายทอดวิชากัน
ก็เลยให้รุ่นใหม่ไปก่อน
ทุกคนผมว่าผมว่านักแสดงรุ่นใหม่ของเรา ได้รับถ่ายทอดวิชามามามาเยอะมากแน่ๆครับไปไหนวะ ผมก็งงคนทุกคนเดินหนีไปไหนหมดโอ้โหกลางเลยทีนี้ถึงไหนแล้วนะฮะ
ได้รับถ่ายทอดถ่ายทอด
แน่แน่นอนครับเพราะว่าเหมือนเรา เหมือนนี่คือครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับที่แบบว่าสอนแล้วก็แลกเปลี่ยน ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตทั้งเรื่องการแสดงแลกเปลี่ยนกันทุกอย่างก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ครับ
โอเคงั้นไล่ถัดไปนีน่าเลยลูก
ของหน้าก็รู้สึกเหมือนเหมือนมาโรงเรียนกวดวิชาเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆทุกคนเหมือนแบบสอนดีมากๆ แล้วก็รู้สึก appreciate มากค่ะ ที่ได้มาทำโปรเจกต์นี้ เหมือนเป็นอีกขั้นหนึ่งในการ up level การแสดงของเรา
น้องตาวเราลูกเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็เหมือนที่พี่สันบอกว่าพวกเราเหมือนเป็นแก๊งเนอร์เซอรี่ซึ่งก็อาจจะใช่ แล้วก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วคือโอกาสอย่างนี้มันไม่ได้มีให้เราได้บ่อยๆ พอเราได้รับโอกาสนี้แล้ว เราก็คว้ามันไว้แล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้มันเต็มที่จริงๆ
น้องซันแล้วลูก
สำหรับซันซันรู้สึกว่า โอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆอีกโอกาสหนึ่งนะครับผมแล้วก็ happy มากๆครับที่ได้ทำงานร่วมกับทุกๆคนในกองเลย การที่ได้มาอยู่กองนี้เนี่ยเหมือน เหมือนมาเนสเซอรี่จริงๆแหละ ได้ทั้งเรื่องของ acting ได้เรื่อง ได้ทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆครับสำหรับโอกาสดีๆแบบนี้
มามาฝากที่น้องนิวบ้าง
ครับก็ ตื่นเต้นครับที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้แล้วก็รู้สึกต้องใช้คำว่าเป็นเกียรติเลย เพราะว่าเวลาเหมือนเหมือนเวลาไปกองไปทำงานเนี่ยครับผมผมไม่รู้สึกว่าไปทำงานเลยเหมือนเราไปเรียนรู้จากพี่ๆรุ่นรุ่นใหญ่เหมือนเราเข้าไปนั่งเรียนคลาส acting ครับแล้วก็ดูว่าพี่ๆเขาแต่ละคนน่ะ ทำงานกันยังไง แล้วเราก็จำแล้วก็เรียนรู้ไปก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
มากลูก
ใช่เหมือนกับพี่นิวเลยครับรู้สึกโชคดีมากครับที่ได้มาทำงานกับ cast นี้เพราะว่าได้เรียนรู้หลายๆหลายอย่างหลายๆอย่างเลย เนสเซอรี่เลยครับเหมือนว่าทุกอย่างที่ผมได้ฟัง รุ่นใหญ่ได้สอนผมทุกอย่าง
นี่ครับทีมเราเข้ากับพี่ดูเยอะสุดมีมีอะไรพูดถึงพี่ดูไหมลูก
ก็เป็นภาษาเยอรมัน
โชคดีมากๆเลยครับผมก็คือได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากพี่ดูมากๆเลยครับคือแกก็
ขอขอ
คอยสอนคอยสอนผมตลอดเวลาเลยครับผมก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มีส่วนร่วมในในเรื่องนี้นะครับก็ได้เล่นกับท่านเลย
สำหรับเซตพวกเรา spoil หน่อยไหมเพราะเห็น teaser ออกมาแล้วแต่ละคนก็ดูแบบว่า มันเหมือนเป็นตัวละครที่ต้องขุดออกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยมีใครจะ spoil อะไรแบบต้องติดตามพวกเราไหม
เอาว่าทุกตัวละครมีบทบาทของตัวเอง แล้วก็ มี มีจุดอะไรสักอย่างที่มันจะนำพาไปซึ่งเหตุการณ์บางอย่างของตัวเองละกันค่ะ
เหมือนที่พี่ค่ะ เหมือนที่พี่แหม่มบอกบนเวทีเลยค่ะว่าเขาเกลี่ยบทได้ดีมากๆนะว่าทุกตัวละครอะมีเรื่องของตัวเอง อยากให้ทุกคนรอติดตามจริงๆ เพราะว่าเข้มข้นทุกตัวละครเลย
สุดท้ายเราให้ ทายาทหมายเลขหนึ่งตัวจริงมาฝากละครเรื่องนี้หน่อยลูก
มา วันนี้ผม เชิญครับพี่ใหญ่ ตอนนี้มันงงไปหมด
อันนี้น้องเล็กสุด
ก็ฝากตัวด้วยนะครับเป็น new gen ใหม่ของช่องวัน ก็ขอฝากทายาทหมายเลขหนึ่งด้วยนะครับ จริงๆแล้วตัวตัวละครผมเชื่อว่าตอนหนึ่งเนี่ยจะได้เห็นเรื่องราวหรือเปิดเรื่องมาจะเห็นตัวละครทุกตัวว่าดำเนินเรื่องเป็นยังไงทุกตัวจะมีปมและมีเรื่องราวของแต่ละตัวที่แตกต่างกันไป แต่เชื่อว่าทุกคนมี part ของตัวเองให้ทำทุกตัวครับก็อยากให้ทุกคนติดตามไปด้วยกัน และที่สำคัญเลยอยากจะบอกว่า อย่าไว้ใจช่องวันครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะอยาก insert
ครับขอบคุณครับ